สวัสดีครับ สั่งของมาเป็นเครื่องดูดฝุ่นไม่รู้ดีหรือเปล่ามันขึ้น flash sale 644 บาทแต่ไม่รู้ว่าการใช้งานมันจะใช้ดีหรือเปล่าวันนี้เรามาเปิดดูกัน โอเคมาเรามาดูไปพร้อมกันเลย
อย่าลีลาดิ ก็เพราะลีลาอย่างนี้อยู่โรงเรียนถึงเขียนไม่เสร็จ ช่วย กินออกอยู่ได้
เพิ่งมาส่งเมื่อกี้นี่เองแต่ก็ไวมากเลยสั่งเมื่อวานมาส่งวันนี้เห็นไวมากเลย เอาละออกมาหนึ่งชิ้นแล้วค่อนข้างดูดีดูตัวเครื่องดีกว่าว่ามันโอเคไหม เอาละ สวิตช์ปิดเปิด ดูเหมือนจะพอดูได้แต่ต้องลองดูทีมาดูกันให้ครบดีกว่า มีท่อมาให้ด้วยหนึ่งอัน ท่อต่อตรงอีกหนึ่งตัวเป็นสองตัวแล้ว แล้วก็จะมีตัวดูดแบบนี้มาให้อีกหนึ่งตัว ค่อนข้างโอเคอยู่ แล้วก็จะมี ลูกล้อมาให้สี่ล้อ ตัวนี้เป็นข้อต่ออะไรผมไม่แน่ใจเดี๋ยวเรามาแกะดูกันพร้อมกันเลย น่าจะเป็น ตัวนี้น่าจะเป็นกอง ถัง พลาสติกแต่ดูในรูปนี่โคตรเหมือนเหล็กเลยเหมือนเหล็กหรือสแตนเลสหรือเหล็กอะไรประมาณนั้นนะ แต่ก็เอา600กว่าบาท ก็ยังแปลกๆแหม่งๆอยู่แต่ต้องแต่เป็นพลาสติกก็โอเคเดี๋ยวดูเรามาดูความสามารถมันดีกว่าว่ามันเป็นยังไง มันจะพอดูดได้อย่างที่ใจเรานึกไหม มันจะคุ้มค่าราคา644 บาทไหม หมดแล้วนะไม่มีอะไรแล้ว หมดแล้ว มาเรามาประกอบกันไป กองตัวนี้น่าจะไขตรงนี้ น่าจะประมาณนี้ หู โอเค ก็จะเป็นหูเป็นกิบล็อกน่ารักน่ารัก ใส่ครับ เป็นหู อ๋อ ไม่ มันไม่มีล็อกแค่สวม ไปเฉยๆ ถ้ายกต้องอุ้มไม่อุ้มเดี๋ยวยกหลุดมาแค่หัว สายก็ ดูรวมๆแล้วก็พอไปได้ เดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่าว่ามันจะโอเคไหม ไป โอ้โดนกล้องโดนกล้อง เสียบเข้าไป อีกหนึ่งตัว เสียบเข้าไป ไม่รู้ตัวไหนเป็นตัวไหนเดียว เสียบโก เสียบไปอย่าปื้ดเลย เดี๋ยว เรามาลองท่อนเดียวกันดีกว่า มีหัวดูดฝุ่นแบบนี้ด้วย ชึบ ปื๊ดปื๊ดเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกัน เดี๋ยวก่อนฟังเสียงขอใส่ล้อก่อนครับ หนึ่ง สอง สาม สี่โอเคมีสี่ล้อ น่าจะสวมไปเลย ใช่ปะเนี่ยสวมไปเลยหรือเปล่า สวมไปเลยครับสวมไปเลย สวมลงเบ้าไปเลย ถนอมหน่อย ไปใช้แรงเยอะเต็มที่เดี๋ยวเปาะขึ้นมาแล้วจบข่าวเลย มันเป็นตัวพลาสติก หนึ่งล้อ โอเคสี่ล้อ ข้างบนนี่มันรูอะไร เดี๋ยวเรามาดูนี่ก่อนมันมีอะไรมั่ง อ๋อต่อหัวต่อปลาย อันนี้ก็จะเป็นไว้สำหรับคล้ายๆกับว่า ดูดที่แคบๆนะก็มีมาให้เยอะเหมือนกันนะ เนี่ย อะไรไว้ต่อแบบที่แคบๆแน่มีแปรงด้วย หัวเล็กๆไว้ปัดๆแล้วก็ดูด แล้วเป็นหัวรีบไว้ลงซอกแคบๆก็โอเคอยู่นะอุปกรณ์ หัวแปรงน้อยไปดูที่แคบ พูดถึงอเนกประสงค์มันก็โอเคอยู่นะ มี ข้อต่อให้ด้วย เดี๋ยวผมจะมาเรียงให้ดูว่ามีอะไรบ้าง นี่คือชิ้นส่วนเล็กๆที่เขาให้มาเป็นคล้ายๆกับข้อต่อใส่ เอาไว้ดูที่แคบๆรูเล็กๆประมาณนี้ตัวนี้เป็นตัวยาว และแปรง ถ้าเป็นข้อต่อยาว ก็หลายตัวอยู่นะ แล้วก็สาย อันนี้คู่มือการใช้งานคงไม่ต้องอ่านหรอกแค่เครื่องดูดฝุ่น แล้วก็จะเป็นตัวถังเลย ตัวถังดูด สาย อันนี้เรามาดูกันว่ามันจะ ความแรงในการใช้งานมันจะโอเคไหม โอ้ย ตกกระจาย เปิดอยู่ตกใจเลย อันนี้รูอะไรรูระบายเหรอไม่มีอะไรมาใส่เหรอ ผมก็งง อ๋อเป็นรูอากาศ เอ๊ะรูอากาศมันน่าจะออกด้านข้างแต่รูบนมันมีเหมือนเบ้าอะไรให้ใส่ มันก็ไม่มีแล้วนะอะไร ไม่มีหรอก น่าจะเป็นรูระบาย มาฟังเสียง เปิด ได้อยู่ ความแรงก็ถือว่าโอเคนะ หายเข้าไปเลยอ่ะ ถือว่าผ่านในระดับหนึ่งไป เดี๋ยวเราไปลองดูฝุ่นในห้องกัน เดี๋ยวขอเอาถุงออกมาก่อน อ้าวไปไหนแล้ว ไป เดี๋ยวเราไปลองดูดฝุ่นจริงในห้องกัน ไม่มีอะไรนะในถังไม่มีนะ ใส่อุปกรณ์ซะหน่อย ไปเดี๋ยวเราเข้าห้องกัน ฝุ่นมาครับถึงในห้องแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะดูฝุ่นได้โอเคไหมดูฝุ่นที่นอนเนี่ยมันมีฝุ่นอยู่นะ เศษฝุ่นเนี่ยเห็นไหม ฝุ่นตามเนี้ยมันจะมีเศษฝุ่นมีเด็กมีอะไรมันก็มีฝุ่นเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะดูดได้จริงไหมเสียง เอาละครับดูดมาเมื่อกี้เราจะมาดูว่ามันดูดแรงพอได้ไหมนะเดี๋ยวมาดูในนี้ ก็พูดถึงมันก็โอเคอยู่นะเนี่ยดูดมาได้อยู่เนี่ยแต่ก็ไม่ได้เยอะมากมายแต่พูดถึงมันก็ดูดได้อยู่ โดยรวมๆแล้ว ตัว พอประมาณในราคา644 บาทก็สั่งส่งไวแล้วก็ พูดถึงดูดก็โอเคอยู่ครับ